โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคมจังหวัดพิจิตร เป็นโรงเรียนประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลวังทรายพูน อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยมีนายสุรศักดิ์หอมเจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร พระรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้ โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคมจังหวัดพิจิตร ผ่านการรับรองประเมินตรวจสอบคุณภาพตนเอง โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับหนึ่งดาว และได้ดำเนินการยกระดับเพื่อเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ตามเกณฑ์การประเมินดังนี้ ข้อ หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคมได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว โดยโรงเรียนได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพระดับหนึ่งดาว ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สอง โรงเรียนสรุปผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการทำงานทุกขั้นตอน มีการวางแผนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาบริเวณโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่นน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ จากการปฏิบัติโดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้แนวปฏิบัติที่ดี บทเรียนที่ใช้ในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สาม โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมในระดับหนึ่งดาวครบทุกข้อได้แก่ โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้ เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่น ๆ มีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังปฏิบัติด้านคุณธรรม นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของนักเรียนทั้งหมด สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างคนดีด้านผู้บริหารสถานศึกษาและด้านครูผู้สอน ด้านผู้บริหาร โรงเรียนได้ดำเนินการสร้างนวัตกรรมสร้างคนดีโดยใช้นวัตกรรม ที เอ็ม เอ็น วาย พี Model บี เอส อี แอล Base of Sufficiency Economy Learning โครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อคุณลักษณะนิสัยในการประกอบอาชีพ ด้านครูผู้สอน โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างคนดี โดยใช้นวัตกรรม ดี วี อาร์ เอ็น วาย พี สร้างสรรค์คนดีด้วย บี เอส อี แอล Base of Sufficiency Economy Learning จากการที่โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้นำนวัตกรรมมาขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้บรรลุเป้าหมายของโรงเรียนได้แก่ ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคนมีความตระหนักรู้เข้าใจและคิดอย่างมีเหตุผล ซึมซับคุณค่าคุณธรรมความดีอย่างเป็นธรรมชาติ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน เป็นระเบียบรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ รู้จักการออมทรัพย์ การประหยัดช่วยเหลือ งานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัด ใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัดและรู้คุณค่า ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครู เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาปรับปรุงตนเอง และวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่นสะอาดสวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย วัดและชุมชนรับรู้และตระหนักเกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน ในการพัฒนาคุณธรรมเพื่อสร้างนิสัยในการประกอบอาชีพในวันข้างหน้า และสร้างคนดีคนเก่งให้กับบ้านเมือง ข้อ ห้า โรงเรียนจัดทำโครงงานพัฒนาจริยธรรมหรือโครงงานคุณธรรม ครบทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ โครงงานหนูน้อยขยันออม โครงงานหนูหนูยิ้มง่ายไหว้สวยค่ะ โครงงานสมาธิมาพาเพลิน โครงงานขยันหมั่นเพียรห้องเรียนสะอาด โครงงานทิ้งขยะอย่างไรถูกวิธี โครงงานห้องเรียนสะอาดดีเพราะมีความรับผิดชอบ โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน โครงงานร่วมด้วยช่วยทำ โครงงานเดินขวาท้าพิสูจน์ หก ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม การสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน เป็นการรวมกลุ่มการทำกิจกรรม เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือคุณธรรม ห้า ประการของโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการสร้างเครือข่ายในแต่ละระดับได้แก่ หนึ่ง ระดับโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้มีการจัดตั้งประชุมเสริมสร้างโรงเรียนคุณธรรม ระดับชั้นเรียน ครูกับครูนักเรียนกับนักเรียน ครูประจำชั้นมีส่วนร่วมในการเสริมสร้าง ปลูกฝังคุณธรรม วินัย ความรับผิดชอบให้แก่นักเรียน การสร้างเครือข่ายภายนอก โดยโรงเรียนเสริมสร้างองค์กรโรงเรียนกับวัด เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เจ็ด คณะครูโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม มีการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ โดยเสริมสร้างวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยบูรณาการเสริมสร้างในแผนการจัดการเรียนการสอนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ใส่กระมังเลย ครับ สวัสดีครับ
แปด ผู้บริหารคณะครูบุคลากรและนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนหรือกรอบแนวคิด
เก่งนะ
ส่งเสริมการยิ้มไหว้ทักทายตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน เก้า นักเรียนจัดตั้งชุมนุม ชมรมตามความสนใจ และปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรมดังนี้ นักเรียนมีการจัดตั้งชุมนุมจิตอาสา นักเรียนจัดตั้งแกนนำกลุ่มยุวระบาด สภานักเรียนมีการจัดตั้งกลุ่มทำกิจกรรมทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย สิบ นักเรียนสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม ขยายผลภายในโรงเรียนได้แก่ โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน นักเรียนมีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมภายในห้องเรียน สิบเอ็ด โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการด้านคุณธรรม กิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการดำเนินงานคุณธรรมดังนี้ กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ กิจกรรมมัคคทายกน้อย กิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ โรงเรียนมีการสรุปโครงการคุณธรรมประจำปีอย่างสม่ำเสมอ สิบสอง นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณลักษณะอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ นักเรียนทุกคนมีลักษณะที่พึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรม นักเรียนทุกคนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบในการทำงาน มีจิตอาสาบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากการประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน รู้บทบาท รู้หน้าที่ของตนเอง ได้ส่งผลให้ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกปีการศึกษา การดำเนินการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคมจังหวัดพิจิตร สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ได้รับรางวัลต่างๆในเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นั่นเพราะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง พวกเราจะช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จชนกาลธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และดั่งอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า รับผิดชอบ มีวินัย จิตอาสา